สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับในช่องทาง YouTube นะครับแล้วก็พี่น้องทางฝั่งสปปลาวนะครับคลิปนี้ก็เจอกันนะครับกับแนวทางลาวพัฒนางวดประจำวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบสามเนาะยี่สิบสามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับพี่ๆใกล้ปีใหม่แล้วนะครับเนาะก็ขอให้นะครับแนวทางที่แอดลงให้ในช่องทาง YouTube ทุกๆแนวทางเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับขอให้โชคดีกันนะครับ สำหรับแนวทางของเราล่าสุดวันศุกร์นะครับพี่ๆเนาะเสียดายที่ผมเจาะ เจาะไม่โดนนะครับทั้งๆที่เนาะเลขเด่นเราก็มีนะครับพี่ๆในงวดล่าสุดนั้นผมให้ สองกับหกนะครับสองกับหกเลขเด่นเนาะผลที่ออกนะครับชุดหกตัว สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า สองนะครับสอง หนึ่งเลขล่างชุดหกตัวห้า ศูนย์เลขล่างชุดสี่ตัวสามตัวศูนย์ เก้า สองนะครับพี่ๆ ของเราเนี่ยเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันนะครับเก้ากับสองแต่ว่าผมไม่ได้ประกบคู่ให้นะครับพี่ๆน่าเสียดายเนาะไม่รู้ว่ามีพี่ๆสมาชิกท่านใดได้ประกบคู่กันบ้างหรือเปล่านะครับ ก็ผมให้วิ่งรูดที่สองนะครับเนาะก็ เข้าไปทั้งในเลขล่างชุดหกตัวแล้วก็เลขบนชุดสี่ตัวเนาะนี่ครับ สายวิ่งสายรูดนะครับได้เฮส่วนสายเจาะเนี่ยต้องขออภัยด้วยไม่มานะครับแต่ว่าท่านใดที่ จับคู่ในเลขตารางก็เข้าไปเต็มๆสามตัวด้วยนะครับเนี่ย อืม เนาะบางครั้งก็เสียดายนะครับเสียดายที่จับไม่โดนนะครับ สำหรับแนวทางของวันจันทร์นะครับก่อนไปรับชมฝากคำเตือนพี่ๆทุกท่านนะครับแนวทางตัวเลขนะครับแอดทำจากสูตรคำนวณมีหลุดมีเข้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับชื่นชอบแนวทางแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับพี่ๆวันนี้ผมให้ไปที่เลขแปด เลขหนึ่ง เลขเก้านะครับ เลขสาม เลขสี่นะครับผมแล้วก็เลขเจ็ด นะครับ เก้า เก้า สาม แปด สี่ หนึ่ง เจ็ดนะครับผม มาดูตัวประกบคู่นะครับพี่ๆหนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด สาม แปด เจ็ด แปด เก้านะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า นะครับผม เลขเด่นนะครับในงวดนี้ผมให้ไปที่เลขแปดกับ เลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งกับเลขแปดนะครับผมแนวทางวันจันทร์เนาะ ท่านใดชื่นชอบยังไงแล้วค่อยนำไปเสี่ยงโชคนะครับ สามตัวแปดหนึ่ง สี่ หนึ่งแปดเก้า นะครับ สายวิ่งสายรูดนะครับงวดนี้ผมให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับวันจันทร์เนาะให้ไปที่เลขหนึ่งนะครับหรือว่าท่านใดชื่นชอบเลขแปดก็ นำเสี่ยงโชคได้นะครับ นี่เลย สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆเนาะแอดก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมในคลิปนี้เนาะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับก่อนเรียกว่าก่อนสิ้นปีใหม่เนาะก็ขอให้โชคมาแบบปังๆกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ